สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมช่องฟุตบอลสไตล์นะครับ มาชี้บอลน่าเชียร์น่าลงทุนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเราไปสรุปผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นบอลบราซิลซีเรียเอนะครับที่ลงคลิปไปนะฮะ ก็ให้เชียร์ ดากาม่านะฮะ ก็บุกดากาม่าไม่ผ่านนะ บุกไปแพ้ แอตเลติโกมิไนโรนะครับ ส่วนตัวเชียร์เน้นๆนะฮะ เชียร์ฟอร์ตาเลซ่านะครับทำได้นะครับ เปิดบ้านชนะ แอตเลติโกกัวเนนเซ่ไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านอีกตัวหนึ่งครับเน้นๆนะ ยูเวนดูเด้นะครับเปิดบ้านยันเสมอซัปโปโรอันดับสี่ได้ ก็ทำได้นะครับ อืมเหมือนจะ ขึ้นนำไปก่อนด้วยนะ เกือบชนะด้วยนะฮะ ก็ศูนย์ศูนย์นะ ตัวเน้นเราทำได้ทั้งคู่นะฮะ ส่วน ตัวลง นะฮะตัวลงสเต็ปนะครับ ก็ไม่ผ่านนะ ก็ ขาดตัวนึงนะฮะ อ่ะส่วนวันนี้นะครับเป็น ผมอัดคลิปล่วงหน้าหนึ่งวันนะเป็นศึก คัดเลือกนะบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ลูกาโน่นะครับ จะ เปิดบ้านพบกับทางด้าน ของเฟเนบาเช่นะครับลูกาโน่จาก สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนเฟเนบาเช่จากตุรกีนะครับ คู่นี้ก็ มองว่ายังเป็นทางเฟเนบาเช่นะดูดีกว่านะฮะ ก็เลือกเชียร์ที่เฟเนบาเช่นะครับ ส่วนตัวที่สอง เป็นทางด้านสปัตสเตนอัวนะครับบูคาเรสต์นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้าน มัตคาบี้เทวาวีฟนะครับ เอ่อสเตนอัวบูคาเรสต์ทีมจาก เอ่อน่าจะ โรมาเนียนะฮะ ทีมจากโรมาเนียนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ทีมจากเอ่ออิสราเอลมั้ง นะ น่าจะอยู่อิสราเอลนะครับมัตคาบี้เทลอาวีฟนะ คู่นี้เอ่อผมส่วนตัวนะผมชอบไปที่ มัตคาบี้เทลอาวีฟมากกว่านะฮะ ถือว่า แข็งแกร่งพอสมควรนะทีมทีมนี้นะครับ ให้เชียร์ที่ มัตคาบี้เทลอาวีฟนะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่าง ดินาโมเคียฟนะครับเปิดบ้านพบกับเอ่อปาปาติซานบิลเกตนะครับดินาโมเคียฟจากยูเครนนะปาติซานบิลเกตนี่ จาก เอ่อเซอร์เบียนะครับ คู่นี้นะครับมองที่เจ้าบ้านนะว่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับก่อนนะครับก็บอลคัดยูฟ่านะจะแข่งกันสอง สองแมตช์นะฮะเย่าเยือนนะครับ ก็เลือกเชียร์ดินาโมเคียฟนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็น ทีมเก่งจากนอร์เวย์นะครับโบดูกิมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลิการ์ด นะครับจากเอ่อน่าจะรัสเวียนะครับคู่นี้เชียร์โบโดกิมครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิป จะลงให้ทุกวันนะครับ อาจจะลงไวหน่อยนะเพราะว่าผู้ติดตามมันยังน้อยอยู่นะครับคลิปอาจจะต้องจำเป็นต้องลงไวๆก่อนนะอาจจะลงล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปผมจะเป็นคลิปเรียวๆนะ ไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับแต่จะให้กันไวๆนะครับเผื่อท่านใด ไม่สะดวกนะครับนั่งดูวิเคราะห์นะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ